สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลงวณิพกนะครับของคาราบาวนะครับ ท่อน intro นี้ก็ มี lick ที่ ติดหูนะครับ ใครละหลายคนนะครับ ก็เลยหยิบมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับก่อนเล่นนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับ นะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันช้าๆนะครับทีละโน้ตนะครับ โน้ตแรกนะครับผมจะเล่นที่สายสี่นะครับที่ ช่องสิบสองนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสาย สามช่องสิบ แล้วก็สไลด์นะครับ จากสิบสองนะครับมาสิบสี่นะครับสายสาม นะครับ เราก็จะได้ นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับดีดซ้ำครับ ที่ ที่เราสไลด์มาเมื่อกี้นะครับที่สายสามช่องสิบสี่ดีดซ้ำไปหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น นะครับ แล้วก็ดีดนะครับอีกครั้งพร้อมกับดันครึ่งเสียงนะครับดันเสียงจาก สายสามช่องสิบสี่นะครับมาสิบห้าให้ได้โน้ตนี้ นะครับ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ สไลด์ แล้วก็ดีดซ้ำ แล้วก็ดัน ครึ่งเสียง นะครับ แล้วก็ผ่อนลงมา อยู่ที่ช่องสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ดันแล้วก็ผ่อนลงมานะครับ แบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามช่องสิบสอง นะครับแล้วก็ สไลด์จากสิบสองมาสิบสี่ นะครับ เราก็จะได้ท่อนแรกนะครับของ ลิกนะครับ ก็จะเป็น ดันแล้วก็ผ่อนครับ แล้วก็ สไลด์อีกหนึ่งครั้ง นะครับ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายสี่นะครับช่องที่สิบนะครับสไลด์มาสิบสอง นะครับ แล้วก็สายสาม ช่องสิบ แล้วก็สไลด์มาสิบสอง แล้วก็ดีดซ้ำ ที่ช่องสิบสองนะครับ สายสามนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ช่องเก้าครับสายสามนะครับ แล้วก็ดันครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ผ่อนเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ ดันแล้วก็ผ่อนลงมา โน้ตเดิมนะครับดันครึ่งเสียงนะครับ ดันมาโน้ตนี้ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์จากสิบมาสิบสองนะครับสายสี่ นะครับอันนี้ก็คือ ท่อนที่สองนะครับของลิกนะครับ ผมจะเล่นท่อนที่สองให้ดูนะครับก็จะเป็น นะครับคราวนี้นะครับเล่น ท่อนที่หนึ่งกับสองนะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น อันนี้ท่อนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ท่อนที่สอง นะครับ เล่นแบบนี้นะครับสองเที่ยวนะครับผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับเพราะว่า มันจะเล่นแบบเดิมนะครับสองรอบแค่นั้นเองนะครับ ผมจะเล่นจริงให้ดูเลยนะครับทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือลิกแรกลิกที่สอง นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับอีกหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็จะเข้าท่อนร้องนะครับต่อไปนะครับ ก็เพลงนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าจะมีสำเนียงการดันสายนะครับที่ เป็นเสน่ห์นะครับของ ลิกเพลงของคาราบาวนะครับ อ่าก็ มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป ดีๆครั้งต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับ มีคำถามข้อสงสัยนะครับก็ทิ้งไว้ที่ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับรอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ